SanDisk เปิดเผยว่า SanDisk สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน SN861 V สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า SSD Series PC สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน Gen 5 ได้รับการรับรอง OCP Inspired สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าจากองค์กร Open Compute Project OCP ตามมาตรฐาน Data Center NVMe SSD Specification และผ่านการตรวจสอบความเหมาะสมจากมูลนิธิ OCP ที่ครอบคลุมทั้งประสิทธิภาพผลกระทบความเปิดกว้างความสามารถในการขยายและความยั่งยืน ซึ่งเป็นข้อสำคัญสำหรับการใช้งานที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนในระดับองค์กร แต่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นประเด็นร้อน SanDisk SN861 NVMe SSD มีความเร็วระดับองค์กร พร้อมความสามารถในการรองรับขั้นตอนสำคัญของวงจรข้อมูล AI อย่างการฝึกฝนโมเดล AI การประมวลผลอินเทอร์เฟซและเอนจินการอนุมานด้วยความหน่วงต่ำอย่างมาก ซึ่งช่วยให้ระบบตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในระดับองค์กรการออกแบบที่มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานยังช่วยให้มีประสิทธิภาพต่อวัตต์ที่สูง และลดต้นทุนในการใช้งาน SanDisk ยืนยันว่า SSD ของเราได้รับการออกแบบเฉพาะเพื่อตอบสนองความต้องการในยุค AI และการรับรองจาก OCP นี้เป็นการยืนยันว่า SanDisk 861 SSD สามารถรองรับงานที่มีความสำคัญในระดับองค์กร และต้องการความเร็วในการประมวลผล AI อย่างมาก ด้วยความสามารถในการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่และประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน ด้วยความจุสูงสุดถึง 16 TB SanDisk SN861 SSD ช่วยให้ระบบสามารถรองรับขั้นตอนที่สำคัญในวงจรข้อมูล AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับองค์กรที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในงานที่เกี่ยวข้องกับ AI การออกแบบที่มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานยังช่วยให้ระบบมีประสิทธิภาพต่อวัตต์ที่สูง และลดต้นทุนในการดำเนินงาน OCP เป็นเครือข่ายที่มุ่งเน้นการพัฒนาและออกแบบฮาร์ดแวร์ใหม่ ให้สามารถรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นของระบบประมวลผล ขณะที่ OCP Marketplace เป็นช่องทางในการแสดงผลสินค้าของสมาชิก OCP ที่มีความสามารถในการออกแบบและผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐาน OCP Saf Helvi C Helvi จาก Open Compute Project กล่าวว่า CP ยึดมั่นในประสิทธิภาพ ผลกระทบความเปิดกว้างการขยายขนาดและความยั่งยืน และ SanDisk 861 SSD ตรงตามหลักการสำคัญเหล่านี้ทั้งในแง่ของประสิทธิภาพและความพร้อมใช้งานสูงในระดับองค์กร SanDisk NASDAQ SNDK มุ่งมั่นในการเสนอโซลูชันแฟลชและเทคโนโลยีหน่วยความจำขั้นสูง ช่วยให้ผู้คนและธุรกิจสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเปิดโอกาสใหม่ๆ ตลอดเวลาติดตามข่าวสารและกิจกรรมของ SanDisk ได้ที่ Instagram Facebook X LinkedIn และ YouTube หรือร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม SanDisk บน Instagram